บัดนี้ สาธุเด้อ เทพดาอยู่สันฟ้าให้เจ้าพำโมทนา เทพเทวาในเขาเบื้องนองคุ้มเจ้าที่ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมกระบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้เล็งเห็นเป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งขาย คนทั้งหลายดอกวันนี้ให้มีความดีอย่าสูญเปล่าอำนาจของพระพุทธเจ้าความเศร้าอย่าหาย ธรรมปัดสิ่งร้ายให้หายห่างนกไก่นี้พระสงฆ์ดีดอกทรงคุณแก่บุญดลอยู่ ให้บุญสู้บุญสอนอย่าอาทรกันหอนเฮงสู่เกิดเองเพราะเศร้ามีกุศลเจ้ากะมากมี แม่ใหญ่พ่อใหญ่โอ้ยคำโบราณเพิ่นว่า90 บาทที่เฮามี ดีกว่าเงินแสนเขาค่าอันนั้นบัดพันใส่ ของที่เฮา หามาได้จงพอใจดอกฮอนเฮงสู่เกิดเองบ่เศร้าคันใจเจ้าดอกเอี่ยมคม หยุดใจไว้สิเกิดพ่ออันมวลหมู่ความสุขปราศยังดอกความทุกข์ซ้ำสินี้ให้มันพ้น ผลที่เจอสองกรรมมีสุขทุกข์นำกันดอกสองสิ่งเป็นชีวิตที่ยอดยิ่งสมบูรณ์แล้วทุกประการ เพราะฉะนั้นนะทุกท่านที่ฟังเทศนาก่อนอย่าอาทรดอกน้ำทุกข์ให้คอยทนสิหนีพ้น เพียรเอาตนตามหูเห็นทางที่สร้างก็บ่ต้องรอให้เทพช่วยห่วยไม่แต่อย่างใด คอยทำไปกะสิคอยได้เอาใจใส่อย่าถดถอยเด้อโยมเด้อ น อย่าคอยเหงาใจบานเสื่อนอุลาดอกเรื่องลาง ชาวโลกาสิสมสู่บ่เห็นเฮาดอกยิ้มใส่ บาดเฮาห้องเฮาไห้ เขานั้นก็นั่งเฉย มีน้ำซ้ำอาจสิหัวเยาะเย้ยทางพากให้เจ็บใจ พอปานน้ำแทงเลปวดหัวตำตอง เน่งสมองไปตามเบื้องที่จันเดียงกันเว้าสู่คิดกะคักที่คอยหูเห็นมองส่องสวรรค์ สาธุเด้อ ในตอนนี้กะสิขอกล่าวอ้อนดอกวอนสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์เทพดาสมามีตัวสกลหนใต้ ขอจงบันดาลให้พอใจกันเพียรชอบประกอบการเทื่อนี้ดีล้นทุกๆ คน ให้บุญความบุญกังอนันตังกันนุยราบสุขภาพเพียบพร้อมมโนน้อมเสื่นใจ สิไปเหนือและใต้ให้พ้อสิ่งที่มงคล คำว่าจนให้มันหนี อันมั่งมีให้มาพ้อ อันว่าพรกันสี่ข้อ พอเพียงกันพอพาน อายุ วัณณัง สุขัง พลัง ให้สถิตอยู่อย่างเต็มที่ศรีสวัสดิ์ ธนสารสมบัติให้มั่งมีคุณค่า ปฏิภาณให้คมกล้า วาจากะให้นวล จบกระบวนกันซ้ำนานวล สิอวยก่อนไว้ส่ำนี้ตัวข้า สิอวย สิอวยโลด นอน บัดนี้ มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงหัวลมดี บุญเฮามีจังมาพบละส่วนบุญดอกคุณล้น คนกะลายนาเนียนมาทำทานกันล้นอังฉันผู้นั่งประกาศพองจะลองให้ดอกทานฟัง อนิจจตาพากันเว้าฟังเอาว่าบ่เที่ยงมือนี่เว้าปากเกี้ยงเกี้ยงวันนาสิอยู่ใส เดินยังได้หายใจอยู่ก็คือยัง มือได้พังตะลายเข่งมือได้พังเกตะลายก็ส่วนตายบ่มีหัวสิเป็นคู่หรือเป็นคอยเป็นนายร้อยนายพันบ่มันแกนมีเงินล้านเงินแสนเป็น เศรษฐียาฟ้าเว้ากระเป๋าเบี้ยดอกเหี่ยวทอง ให้มาปองใจสร้างทางสวรรค์สิได้เปิดปองกึ่งนิพพานของน้องให้พระพี่สร้างสวยบุญ เดี๋ยวนี้โลกโลกากำลังวุ่นจักสิแตกหรือตายดาบให้หาบุญมาลองลาบได้สวยแห่งกันไว้ ฝากปัจจัยดอกลงคืนศาสนาอันคุณค่าทั้งตักบาตรและหยาดน้ำให้บุญคำดอกซอยสูง ทรัพย์สมบัติออกให้หูบ่มีแก่นบ่มีสารเชิญทำบุญทำทานให้ยังมาทางพี่ ฟังโกโศกเสียงดี ที่ได้ อวยพรให้ทาน ทานพอได้ กะบ่ได้ทานพอได้บ่ได้ว่าเป็นทรัพย์สินกันเงินตาผู้ละบาทนามีรับพรแล้วจังคอย โอ้ยทั้งเจ้าภาพขึ้นกลางเอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่กันในงานผู้ทำบุญทำทานอย่าอย่างนี้ทรงฝ่า ทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาฟังเอาบุญกันยังเต็มอิ่ม ปรารถนาแล้วให้ยิ้มยกมือขึ้นดอกใส่หัว เกิดชาติใดจะได้ กลัวนำสิ่งความจนให้เป็นคนมีเงินหนุนหุ่นดีสวยล้ำ ด้วยผลทานที่ทำสร้างเป็นหนทางที่เที่ยวไต่ ไปสวรรค์ศาสนาคุณ นิพพานคุณ บ่อนประสงค์ ละน้อง บัดนี้ฉันสิอวยพรให้ทานสมเจตนาหวังเด้อโยมเด้อ เรื่องหยังหยังที่คาใจให้คอยเคลื่อนคลายดอกหายกุ้ม อานิสงส์บุญคุ้มเวรภัยกะไกลห่างมากแต่สุดเฮือนหาวหลอกเมืองลาสัตว์นาสี นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มีสิ่ง พิญโย คุณกุโธ ธรรมโม ตลอดสั่งดอกโคด้วย สามพระคุณให้มาช่วยเป็นพลังให้รวยลาภสุขภาพเสื่อนหาวหันเจ้ากันแจ่มใส บุญที่ท่านก่อไว้กุศลทรงตามีคุณเป็นสองบุญสามบุญ เกิดคุณอนันต์เพิ่ม ให้ส่งเสริมเสริมสร้างมีสตางค์กันใส่ใจมีหลายๆเป็นหมื่นล้าน สนุกสร้างก่อกุศล อันศรัทธาวานี บ่มีผู้กันบังคับดอกโยมเอ้ย คือดังกับสายฝนที่หลั่งลงดอกพรมพื้น หลั่งลงเองเนไหลวืน พื้นแผ่นดินกะสิสม สมนักปราชญ์เพิ่นบอกเว้าภาษิตเข้าเก่าเสมอ ว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ไผได้ยินคำนี้ก็ดีใจจังขึ้นว่า คือจังฝนจากฟ้าจะโลมเกินให้ซุ่มเย็น นักปราชญ์เพิ่นกล่าวย้ำซ้ำเติมเนาะเตือนจิต เป็นภาษิตคำโค้งข้าควรประมวลขี อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี เป็นพระสงฆ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลไม่มีก็น่าอาย มีความหมายกันดีล้น สาธุชนไม่ตั้งตก ผู้มีศีลสิพบพ้นเห็นมอง ปองจะลง อดน้อมเดือน บัดนี้ สาธุเถิงองค์พระอินทร์อยู่ฟ้า เทวดากายซอย ให้ลงบันทึกไว้ ไผท่านนำอีหยังนี้ ซอยดูแลผู้ที่ทำบุญทุกๆ ท่าน ให้เมือบ้านอย่างปลอดภัย กับซอยบนบันดาลให้ได้มีมัง ให้มังมีกันทุกสิ่งอย่างสุขสวรรค์โกสุดานมีเงินล้านโกโส น ขันจังว่าละจากโลกนี้ให้ขึ้นสู่เมืองสวรรค์อยู่นำกันกับองค์อินตั้งกินทานอยู่ถึงฟ้า เป็นเทวดาสนุกยิ่งติ่งไปใส่ ให้มวลเสินอายุยืนหอด100 ปีที่พุ่นสาแล้วจังเต้าลง จากสวรรค์แล้วโกง ลงมาเกิดในเมืองคนความตกจนอย่ามีอย่าสามีเป็นเศรษฐีดอกพันล้านด้วยผลทานที่ทำไว้ด้วยปัจจัยที่ท่านทอดให้หอดญาติพี่น้องหนห้องกุศล ขอให้คนท่านนี้จงเป็นที่นอสำเร็จ ขันเจ้าเหตุเดียวใดให้ห่างมีเมื่อนา ให้มีค่ามีแรงมีคนงานกันใส่ใจสนุกขายเครื่องใส่กำไรเจ้ากะของงาม เงินกะไหลลังน้ำสนุกใจน้องขายของมีทรัพย์สินกัดเงินทองกันลังมาบ่มีอัน หันเจ้าทำการค้าสิ่งใด กันตามสร้างให้เจ้าพบช่องทางความเจริญก้าวหน้าการค้า แบตเตอรี่ ให้เจริญก้าวหน้าการค้า ให้ หุงเฮือง โอดอีน้อม มันก็สิลงพอดีละแต่ว่ามันถึงเบิดแบตก่อน